สวัสดีค่ะแม่แม่ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามพ่อหล่อน พ่อหล่อนสุดยอดจริง ๆ พี่น้องเข้า16ตรงๆ พี่น้องเอ้ยแม่นปานจับวาง มื้อนี้พ่อหล่อนเพิ่นได้เลขมาแล้วค่ะเพิ่นไปงานศพ หลานชายเพิ่นตาย เพิ่นเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า เลข06เลขฝาโลง06ไหมค่ะแล้วก็เลข ที่เพิ่น เกิดอุบัติเหตุ116พี่น้องสรุปว่าญาติพี่น้องเพิ่นถึกทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้พอเราว่าเหลือแต่เลขอายุกับเลขพศที่ยังบ่ทันออกเพิ่นจะตามเด้อค่ะเด้องวดวันที่17มกราคม69เอาแม่ FC เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าตาหลอนได้เลขตัวใด เลขอายุหลานของตาหลอนตัวใด แล้วก็เลขพศตัวใดพี่น้องไปเบิ่งไปชมเลยค่ะ โอ้ยพี่น้องเป็นจังได๋พ่อหลอน โชคดีบ่หายตรงๆปานนี้นะ
เออ <laughs>
ได้ซื้อบ่เลข16 17นะ
คนนี้มีแต่บอกปืนนี่บ่ซื้อบอกแล้วว่าบ่ซื้อ
นี่เด้อค่ะพี่น้อง FC พ่อหลอนเขาโค้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ยออกตรงๆ คนนี้ยังคือมาฟันแม่นกระดอกกระเดียแท้กินข้าวกับหยังพ่อ
แล้วก็ ซอย
กินข้าวก็ซอยจุ
อ่า
<laughs> กินข้าวก็ซอยจุเพิ่นฟันพี่น้องนี่เด้อ มื้อนั้นแม่งดามาตามโค้งสุดท้ายพ่อหลอนฝันว่าถูกเลขเนาะพ่อเนาะฝันว่าถูกเลข17คนแตกกันสวดสวดกินบักหลายนะพี่น้องกินพากินลาบเนื้อละกินหยังหลายหลายอย่าง พอหลอนว่าถ้าฝันแบบนี้ เลขมักจะมา1617พี่น้อง เลข2มกราคมออกอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่เด้อค่ะ ของพ่อหลอนโค้งสุดท้ายเพิ่นให้ว่าฝันว่าคนถือเลขเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าถือเลขเลี้ยงคนบักหลายหนึ่งพี่น้องเพิ่นว่าถ้าฝันแบบนี้ เลขมักจะมา1617บ่รู้ว่าแม่ FC โชคดีนะพ่อหลอนบ่น้ออยากซอยขากาแฟ อยากซอยขากระทิงแดงขากาแฟพ่อหลอนกะนี่เด้อค่ะ เบอร์นี้ติดต่อเบอร์นี้เลยเด้อค่ะ 0969319462 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ ติดต่อได้เลยผู้ใดอยากซอย เป็นกำลังใจให้พ่อหลอนจะได้ฝันเนาะพ่อเนาะจะได้มีแรง ฝันให้แม่แม่ FC ไหมคะ พ่อหลอน เลขกับบ่ซื้อฝันไปงวดนี่
งวดนี้ ว่าท่านฝันดิ
จ้า
งวดนี้
วันนี้บ่ทันฝัน
แม่นคันฝันก็สิใส่ให้แต่ชอบพ่อลูกพญาบุตรนี่เด้
ไผเป็นหยัง
เอาลูกเพิ่นตายไหม06ไหมมันออกมาหั่นไหม
เอ้า ลูกเพิ่นตายมื้อใดจ้ะ
ตายหลายมื้อแล้ว
ก่อนมื้อเลขออกบ่หรือมื้อเลขออก
ก่อน
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าก็ถือเลขตัวนี้
เพิ่นถือเรียกกัน06บักหลายนี่นั่น
เอาบ่จ้ะ
เออ
เพิ่นอายุเท่าใดพ่อหลอน
อายุ23ปี
อายุ23ปี
เออ งวดหน้านี่นะมันเดียว
เอายังน้อยอยู่ตัวนี้
เออ23ปี
เอาแล้วพ่อเพิ่นเป็นหยังคือเสีย
รถ คนขับรถส่งของอุบัติเหตุ
อ๋อจ้ะ
อุบัติเหตุ
อายุ23 และคนก็ไปถือ6006ยังพอ
แม่น เอาเลขฝาโลงไง
เลขฟ้าโลง
เลขฝาโลงดิ
ป้าเลขฟ้าโลง06ตรงๆเลย
06 แม่เลขฝาโลง 06เขาถือหลายคักอยู่
โอ้ย อ๋อ
บ้านนี้เลขรถที่คันลงกัน116บนนี่ทั้งล่างทั้งบนนี่
ฮะ เลขรถ
เลขรถกัน 116 ทะเบียนมัน
116 ป้า
ถือทั้งล่างทั้งบนยังวะ
จ้า
ถือคักเลยเขา
วันนี้เลือแต่อายุเพิ่นแม่นบ่พ่อ
เหลือแต่อยู่แต่ว่า
อ๋อ
มันทุ่มกันมันน้อย ลูกบอกเบิดอันนี้ก็23 ปีเด้
เอ้าตายบ่คะเนี่ยกันนะ
ตายคือกันคนอยู่ขอนแก่นเขาสังฆทานแล้วเรียบร้อยอายุ23
เอ้า
ปีเท่ากัน
อ๋ออายุ23เพิ่น
นี่ละงวดหน้านี่งวดหน้า
อายุ23เด้อค่ะเพิ่นอ๋ออายุ23ปี
แม่น
พศยังล่ะพ่อว่า23ปีเนี่ย
พ่อซอยยังก็ย้าย23 ปี40ยังย้าย
พศเกิดบ่พ่อ 2546
2546 นี่
ถือบ่ถือก็ขอโทษขออภัยเนาะ
แม่นนี่ล่ะเลขเพิ่นน่ะ
อันนี้
ได้ยังสี่ละพยิร้อนก็ได้
จ้ะ พศ
2546
โอ้ย อ๋อ
ตายเหมือนกันเลย
ป้าแม่ FC เบิ่งเด้อค่ะ ของตาหล่อนพี่น้องเลขนี่บ่แม่นเลขความฝันบ่แม่นเลขสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ เป็นเลขญาติตาหล่อนเสีย
เลขฝาโลง
เลขฟ้าโลงคือ06
เขาเลขอายุนี่เลขอายุนี่
มานี้เลขรถที่เพิ่นถืออุบัติเหตุคือ116 สรุปแล้วก็จะถือทั้งบนทั้งล่าง
แมน แม่บัดเหลือแต่อายุเหลือแต่อายุ
ยังเหลือแต่ อ๋อเหลือแต่อายุเพิ่น
แมนพ่อสอเกิดกับอายุนี่
พศเกิดของคนที่เพิ่นเสียชีวิตไปคือ2546เด้อพี่น้อง
แมน
ป้าวตลอดว่าแต่คนลูกแท้
แม่นถือคักขนาดเลย
อ๋อ แล้ววันนี้ศพเพิ่นเอาไว้อยู่ไสจากบ้านบ่จ้ะอยู่วัด
อยู่วัดอยู่วัดอยู่นี่มันอยู่นี่
เอออยู่เมมเลยเผามื้อใดพ่อหลอน
มื้อนี้
อ๋อเผามื้อนี้เลย
แม่นเลยแม่เผาวันนี้เลย
พี่น้อง เออ ก็บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะอาจจะมาอายุเพิ่นก็ได้เด้อค่ะ
แม่น
พ่อหลอนบอกว่าเลขนี้บ่แม่นเลขความฝันบ่แม่นเลขสูตรคำนวณเด้อค่ะเด้อ
เลขอายุคนเกิด
พ่อหลอนไปงานศพญาติพี่น้องสดๆร้อนๆตาย ก่อนเลขออกมื้อหนึ่งเนาะพ่อเนาะ เพิ่นฟ้าโล่งเพิ่นน่ะ
06
06 ทะเบียนรถ
เลขรถ ทะเบียนรถ116
116สรุปแล้วเพิ่นถูกทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ
ถือทั้งหมดทั้งหมดแต่
แต่ว่าเหลือแต่อายุตอนนี้ยังบ่ทันออก
อายุกับพ่อสอเกิดเท่านั้น
กับพศเกิดคุณตาหลอดว่าตามเด้อค่ะแม่ๆ FC ตามเพิ่นว่า
ได้การอยู่นี่
แต่ก็เนาะงามอยู่ได้พอเนาะพูดถึงว่างามอยู่
ได้การเด้ได้การเด้ เห็นว่าพอบ่หลอนบอก17ก็ไปซื้อนี่
แม่น
นะ
พ่อหลอนบอกโอ้ยบอกถึกปานนี้แล้วแม่ๆ FC ยังบ่ถึกอยู่
บอกถือปานนี้แล้วคือว่าซื้ออยู่มันแปลกอยู่นี่คนเฮา บอกถือรู้อยู่เด้บอกเราก็ได้
ซื้อให้ในเด้อเนาะจ้ะเนาะ นี่เด้อค่ะเลขของพ่อหลอนนะบ่แม่นว่าแต่ปากเปล่าเด้พี่น้องมีหลักฐานพร้อมเพิ่นให้โค้งสุดท้าย
ถือความเลยเนาะ
16 17เลขออก16ตรงๆพี่น้องเอ้ยพ่อหลอนว่าบ่มีแม่ๆ FC ผู้ใดโชคดีเนี่ยบ่พอได้ให้ค่ากาแฟตาหลอน
อ่า
จะได้มีกำลังใจฝันนะพ่อเนาะ
อ่า
อ้าวขอบคุณพ่อหลอนหลายๆที่ให้แนวทาง อย่าลืมเด้อค่ะเลข แต่วันต่องวดเดี๋ยวโค้งสุดท้ายหนูใกล้ๆมือหนูสิมาตามอีกเด้อพ่อ
เออ แม่นตัว
นี่เด้อค่ะ ของพ่อหลอน โอ้มีแต่ลมลมก็แห้งกันดอกพี่น้องเอ้ยนี่เด้อค่ะ
2546นะ
2546หรือจะเฮาสิตัดบ่พอ
เฮ้ยตัดหยังมันออกคักกระดอก
เนาะ
คือว่าตัดมะขามหยังมันออกคักกระดอก มันออกอยู่แล้ว
อายุคนตายคืออายุ23ปี ถือว่าอายุน้อยเนาะพอเนาะ
แม่น มันออกอยู่แล้ว
2546ถ้าแม่งได้ไหลผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ แม่ FC
มันถืออยู่แล้วเรียกพ่อยี่หลอนนั่นมันบ่มีพลาดถึง
จ้ะ อืม อืม
แต่ว่าคนมันบ่ใครใจสนใจ
อืม
ไปบอกพยาบาลผู้ขายเลขไปแล้ว
เออเขาเจ้าถือบ่จ้ะ
ถือหลายคนอยู่ด้วยกัน
ได้ยินข่าวว่าคนแถวหมู่ในหมู่บ้านก็เจ้าถือเลขตลอดหลายเด้อพี่น้องเป็นคนบ่หวงเลขไปบ่งใดบ่งใดเพิ่นก็บอกคนว่าฝันจังซี่จังซี่
โอ้ยห่วงอย่างเนาะ
แล้วคนก็ซื้อแม่ค่ะ คนก็ซื้อนำเด้อค่ะเด้อแต่ว่าตัวพ่อหลอนน่ะบ่ได้ซื้อจักบาทพี่น้อง
บ่ซื้อดอกเพิ่นจะบอกซื่อ
อ้าวก็ขอบคุณพ่อหลอนหลายๆที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับคุณตาหลอนนะคะ บรรยากาศตามทงไห่ทงนาเด้อแม่แม่ FC แล้วหน้าแล้วพี่น้องเหลือแต่ต่อเฟืองเลยตอนนี้ พูนทั้งพูนแม่นมองไปเห็นบ่จ้ะเพิ่นปลูกอันนั้นเด้อแม่แม่ FC เพิ่นปลูก พริก เพิ่นปลูกพริกกับปลูกอันแตงไหมจ้ะทั้งพูนจ้ะแม่นเป็นหนองสระเนาะค่ะเนาะพูน นั่นจ้ะ นี่เป็นกอหน่อไม้แต่ว่ากอหน่อไม้ก็บ่มีหน่อไม้เด้อค่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> แห้งแล้งแล้ว เริ่มแห้งแล้งแล้วเด้อค่ะทางนี้